โอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark and มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเบิ่งพี่ เพิ่นนั่งอึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักสิไห้จักสิฮ้องภาษาหยัง
สิกรีดสิขยมค้อนกับพ่อแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอึ่งคักหลาย
พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นอะไรไหมเนี่ย
พูนน่ะพวกเจ้าเห็นบ่เนี่ย
ให้เบิ่งตั้งแต่ต้น
เอาตั้งแต่กอพี่มาพ่อแม่พี่น้อง ไล่ตั้งแต่กอพี่มาพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ย ไล่มาเลยเอ้ย
พี่ พวกเจ้าเห็นบ่เพีย
เนี่ย
มันสิเป็นมั่วๆเนี่ยคันมาแต่ทางพุ่นน่ะ
ไล่มา พุ่นน่ะ ไล่มา
โอ้โหนี่
ไล่มา
ภาพมัน
พุ่นน่ะ งาม
พ่อแม่พี่น้องก็สิพาลูบไป
อุ้ย จับแล้วเนี่ย แล้วให้เย็น
พุ่นน่ะ เย็นดีขนาด
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
สงสัยเห็ดสิเป็นไข้ คิงเย็นคิงฮ้อน
คิงเย็นคิงฮ้อนบ่
โอ้ย เย็นดีขนาด
สิเป็นไข้บ่
เป็นไข้
เขาจะไปลงหม้อกับเอื้อยจอยกับเอื้อยแพทย์เด้อ
ไปอาบน้ำฮ้อน <laughs> สิพาไปอาบน้ำฮ้อน
อ่านกินเห็ด
<laughs> สิพาไปลงไปอาบน้ำฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย พุ่นน่ะ บ่เบิ่งเพีย บัดเทื่อเนี่ยพี่น่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเพีย พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ พวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ เรียงรายสายอยู่พุ่นน่ะ พู้นน่ะ
สิจับให้เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
แล้วเย็นเย็น แล้วคิงเย็นคิงฮ้อน
ปานนักเรียนเข้าแถวใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
สงสัยเพิ่นสิบ่สบาย เพิ่นอยากไปอาบน้ำฮ้อนน้ำ
พู้นน่ะ โอ้ จะแม่นงามคักหลาย ออกแน่นาง ยิงไปงานนั่นน่ะ วนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่ง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้โห อันนี้เรียงขึ้นปานสร้อยคอเลยนี่ อันนี้มุกเพิ่นนี่
แม่นเนาะ งามเนาะ
โอ้ย พุ่นน่ะ สร้อยคอ
พ่อแม่สิน้องสิฮ้องสิเอิ้นเป็นภาษาหยังก็เอิ้นกันเด้อ
แม่น
แล้วแต่จ้ะ จัดไปอย่าให้เสีย
เบิ่ง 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 เป็นสัน เป็นสัน เบิ่งดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งามคักงามแน่
โอ้ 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 เลิศขนาด
ตาย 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 ตาย
พุ่นน่ะ สมกับเพิ่นนอนบ่หลับอยู่ เพิ่นขี่รถมาพ้อเพิ่นว่า โอ้ย ว่าซั่น อันยาย เพิ่นน่ะ นอนหลับบ่นอน ตาย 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 เพิ่นแม่นหยังละน้อง เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง แม่มันนี่สนอก สมาโพดมาโพด แต่ปานสร้อยคอ โอ้ย เรียงกันเกิดเป็นตับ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 อยู่ ที่แม่นคักหลายพุ่นน่ะ
เฮ้ย ข่อยคันแข้ว
เอาฟ้าว เอาฟ้าว ใจเย็นน้อง วนแล้ว พุ่นข้างในพุ่นพ่อแม่พี่น้อง
คันแข้ว คันแข้ว พี่น้อง
ตับ เป็นตับ เป็นตับ
คันแข้ว คันแข้ว คันแข้ว
โพดคักหลาย สุดยอดอีหลีเนาะ
สุดยอดเลยจ้ะ
เอ้ย
อย่าลืมนะจ๊ะ เข้าไปติดตามรับชมคลิปเต็มๆได้เลยนะจ๊ะ ว่าจะตัดมันขนาดไหนเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเด้อ เว้าบ่ออก นั่งอึ้งในเห็ด
เพราะว่ามันงามอีหลีเบิ่งแน่นะ
เจ้าก็สิว่า นี่แหละเขาเอิ้นว่าเห็ดงาม เจ้าใส่ข่อยว่า
นี่ละ นี่ละ นี่ละเขาเอิ้นว่าเห็ดงาม
นี่ละเขาเอิ้นว่าเห็ดงาม
แต่นางสาวไทยก็บ่สู้เด้อ สิบอกให้เด้อ
วาย ขอโทษนะคะ ดูขาเขาสิขาวจั๊วะเลย
โอ้โห
ถึงขาเขาจะสั้นนะจ๊ะ แต่ขาวจั๊วะนะ บอกไว้ก่อน
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก่อนนี่
แซ่บหอมนะคะ คันแข้วเด้ คันแข้ว คันแข้ว
ใจเย็น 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 เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกกัน
เอาทอ เอาทอ สิเก็บแล้ว
เดี๋ยวสิตกท่อนไม้
คันแข้ว คันแข้ว คันแข้ว
โอ้ เลิศอีหลีเนาะ โอ้ย ผู้ลางคนพนัง คัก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  สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะ เอ้ย เป็นแถว เป็นแถวอยู่พุ่นน่ะ คักเนาะ เป็นยึกยึกยักยักซะล่ะ
เป็นแนวไหน มันเป็นปอยฝ้ายบ่
เฮ้อ เป็นพี่น้องปอยฝ้ายได้นี่ เอาล่ะ เอาล่ะ พ่อแม่พี่น้อง มา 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 เบิ่งนี่แหละตัวอย่างของเห็ดงาม พ่อแม่พี่น้องได้งามอีหลี สุดยอดเลิศล้ำอลังการงานสร้าง พ่อแม่พี่น้องเด้อ
ป้า เอา เอื้อยข่อยสิจัดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เอาทางใดก่อนคะเอื้อยจ๋า
หมุนแล้ว
ให้เราสุกๆ เบิ่งก่อนว่าเราสิเอาทางใดดี โอเค ตัดไปเลยบัดนี้เอื้อยข่อยพุ้นน่ะ
เดี๋ยว พี่น้อง เดี๋ยว หาที่เสียบก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ค่อยๆ เห็ดนำเราไป
งัดออกมาเป็นพวง
เอามีดน้องบ่ มันคมบ่
บ่
คมเนาะ
ไปซื้อมาร้านเดียวกันนั่นล่ะ หมดแล้ว
บ่ มีดน้องคนละอันเด้
โอ้ย พุ้นน่ะ แม่มันนี่น้องเอ้ย คิดว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
คิดว่าจังใดกับคำนี้พ่อแม่พี่น้อง จัก เอาไป ออกไป
หมู่เจ้าสิคิดแนวใดก็คิดไปเด้อ ข้อยบ่ฮู้นำหมู่เจ้าเด้อ
เอ้ย พุ้นน่ะ
ติโท
ยัดเข้าหูดังมา
ยัดเข้า
เอ้ย อุ้ย สีงามขนาด
เอาขึ้นมาพี่กะตานั่น สิไปบ่ต้องก้มมา
เอากำบัดก้มเนาะ
เฮ้ย นี่ เอาไว้นี่ เอาไว้นี่
บัดเทื่อนี้
จะแม่นงามคัก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเลือกก่อนนี่ก็
เอาก่อน เอาก่อนได้ก็เอา
หาหม่องลงกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
ก็ติดทุกสถานการณ์เด้อจ้ะเด้อ
บ่ได้เด้อ บ่ได้เด้อ พวกเจ้านะ พวกเจ้าน่ะสิเบิ่ง
พลาดบ่ได้นะ
แต่หม่องเสียบแล้วพ่อแม่พี่น้องใจเย็น นั่น นั่น
เราอยากได้เป็นกอไง
อยากได้เป็นช่อ บ่แม่นหยังดอก เพิ่นงามก็เลยอยากตกแต่งเพิ่นแหน่พู้นแล้ว นึกว่าอันขุดอีกระปูทาเพิ่นน่ะ
<laughs>
คักแท้เด้พ่อแม่พี่น้องเด้ น่าเห็นบ่ คักแล้วบัดนี้
ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ยัง ยัง ยัง
ยังบ่ เฮาก็ซอยแล้วลุ้นนำพี่น้อง ซอยกันกึ่งเด้อ พ่อพี่น้องก็ยื่นมือมากึ่งซอยกันเด้อจ้ะเด้อ
บ่แม่นยื่น บ่แม่นยื่นมือมาซุกหัวน้องจอยเด้อล่ะ
เอา หนีไปสิเก็บเองว่าติ น้องจอยออกไปเจ้าน่ะ
นั่น แม่
มันจอยเอ้ย
เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย โอ้โห พ่อแม่พี่น้องจ้า
อุ้ย พูดนะ อุ้ย อุ้ย พูดนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะ อุ้ยอะ
เอาอีกแล้ว
งามเนาะ เอื้อยคือเก็บเห็ดงามแท้
โอ้ย
ปาด
พูดแล้ว เอา ลิปสติกถืกดอกเห็ดข่อยเป็นหยัง
เอา เอา โอ้โห จัดแน่จังหน่อย เอามา มา มา
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อุ้ย พี่น้อง อุ้ย แต่อ่อนซ้อน ถ่ายให้นะ เอามาลงเนี่ยนะ
เถียงกันกับพี่อยู่สุดหรอ
ลงนะ
ลง
งามปานนี่น่ะ อุ้ย
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
โอ้ย
ลิปสติกอย่าถืกเห็ด
พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
มันเป็น เบิ่ง ซอเป็นสั้นคักใช่ได้เดี๋ยวนี้
อุ้ย ตาย ตายหาแล้ว อุ้ย เราทาลิปสติกพร้อมพี่น้องจ้า จะแม่นเรางาม
ซอก็เอาแก้วออกจากกันเมื่อกี้
โอ้ย เอื้อยเอ้ย มา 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 แกงกินแซ่บๆ ว้าย
สละมีดน้อง
นี่ เอา เงือดหลาย คั่นแขวนะเห็ด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิถ่ายทอดวิถีการเก็บเห็ดวิถีการอยู่เมืองนอกบ้านเฮาบ่ได้เก็บจังซี่แล้วพี่น้องมันบ่มีมันก็ความแตกต่างกันมันก็จังซี่ล่ะแต่ว่าบ่แม่นว่าอยู่นี่ดีกว่าบ้านเฮาเด้อจ้ะสิ่งแวดล้อมสิมันก็ดีอยู่แต่ว่าขึ้นฮอดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ
แม่น
ขึ้นฮอดพี่น้องจ๋า
ยังอยากกลับบ้านอยู่
สิซอยบ่อยากให้เอาอันนี้แล้วไป
มึงสิงัดออกดอกนะอย่ามายุ่งนำนะ
เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นหยังเด้อพ่อแม่พี่น้องตอดเข้ามาตอดเข้ามาแล้วแงกแงกงับงับจากแง
อยาก ขนาดท่านเก็บไปแล้วเลยเมื่อกี้
ของเพิ่นน่ะใหญ่ยืนได้ <laughs> ว่าอย่าบ่ได้ไปนั่นเห็นบ่ยังมางัดมาแงน้ำใหญ่เนาะมันเป็นจังได
ว้ายบ่ติงามคือเก่างามบ่เราบ่ติดกันนะเอื้อยแล้วเป็นสองช่อ นี่จะมัน
น่ะนิ้วมือเพิ่นน่ะสลอสลอมาบ่แม่น
พี่น้อง
แง่นำแต่เด้อเดี๋ยวนี้ใกล้แล้วใกล้เจ้สิถึงบักกอกแล้ว
ไกลแล้ว พี่น้อง
แง่ยับแง่เข้ามา
ถ่ายกับบ่ถ่ายซื่อๆบ่ติ
ถ่ายกับบัดเดียน่ะยืนถ่ายซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเหี้ยน่ะยืนซื่อถ่ายซื่อๆเด้อน้องกันน้องอยู่สิละมือเพิ่นน่ะ
มือแง่แง่
เออสุดยอด
ว่าสั่นลูกมานำสิบอกลูกเดี๋ยวนี่ว่าสั่นไล่ลูกนี้มาเฮ็ดเห็ดพังเบิดเพิ่นว่า
คุณน่ะ
อันลังเทื่อลูกว่าหนูว่าคิดว่าลูกแม่นะฮักเห็ดก็ฮักหนูว่าสั่น
อันนี้เอาอยู่มันบ่นี่
เอาจ้ะ
อันนี้เอาเนาะ
เอา
อันนั้นเอาไว้บ่
จ้ะแล้วแต่จงไว้โลด
จงไว้เนาะอันนี้
จงไว้จ้ะจงไว้เออเอื้อยอย่าเก็บเอื้อยเก็บเลยเด้อ
เอาไว้ตุนเพราะว่าไปตืมกับซุ่มนั่น
โอเคโอเค
คุณน่ะ น้อยๆแน่ๆซะล่ะ
นี่
คักเนาะ
คักคักจ้ะ
มาเฮาไต่ขอนมาทางพี่พ่อแม่พี่น้อง
ไปพี่น้องมาสิถือไปให้ดอกกระตาน่ะ
ย่างดีๆเด้อย่าน
จ้าบ่ต้องย่านเดี๋ยวน้องจัดการเองบ่ได้เพิ่นน้องจัดการให้เอง
โอ้ยปีนขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีมาบัดนี้เฮาก็สิมาลอยเอาเพิ่นบ่แม่นหยังเด้อเพิ่นเตือนตอดเข้ามาตอดเข้ามาพ่อแม่พี่น้องจังเพิ่นก็มาหย่อยเหี่ยใส่ใหญ่เด้อ
เดี๋ยวก็แง่ซอย
น่ะเห็นบ่
นี่ก็งามนี่สีเพิ่นบ่ค่อยขาวปานใด
อันนี้ออกสีน้ำอิหยังก็สีเทาๆเนาะ
จ้ะแต่ก็งามคือกันงามเพิ่นบ่ให้จับปลายซอยจับใส่กระตาก็ได้พี่น้อง
เพิ่นอยากบายน้ำอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง
อยากบายอยากบายคักเด้อพี่น้องจ้ะ
เพิ่น
แพทย์ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องก็อยากบายคือกันแม่นบ่ล่ะ
พอดีแล้วพอดีแล้วมาดามเฮ็ดน้องบายอ้าว
มาเฮาก็บายซอยกันพี่น้อง
บายซอยกัน
อี
เบิ่งบัดทีนี้เด้อซอยนี้เด้อซอยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่ตัดซอยใหญ่ก่อนก็ไปเรียกน้ำย่อย
โอ้นะ
สุดยอดอีดีเนาะ
สุดยอดงาม
สีเทาพูดเพิ่นอยากบายน้ำซุเพิ่นอยากบายน้ำซุซอยพ่อแม่พี่น้องน้องคอยนะ
งาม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 เพิ่นละพี่น้องเพิ่นก็ค่อยๆเอามืออันนี้
เพิ่นบ่เว้าซื่อๆเด้เพิ่นก็เขาเอาค่อยๆมือแหย่เข้ามาแหย่เข้ามาเดี๋ยวเอื้อยก็ยื่นเฮ็ดให้เพิ่นว่า อยู่สองคนก็ได้ ขอนเพิ่นก็ม่วนนำเด้ บ่แม่นหยังเด้นี่
ม่วน
ว้ายน้องเอ้ย
ฟ้าวใหญ่ ฟ้าวใหญ่ เพิ่นก็สิว่าเฮาฟ้าวผลิตเห็ด เพิ่นสิได้มาเก็บเฮาอีก เพิ่นสิได้ม่วน
เพิ่นก็สิได้ม่วน เพิ่นก็สิได้ เฮาก็สิได้หัวเราะอยู่สิเพิ่นละว่า
แม่น
เอ้ย
อุ้ย พี่น้องเบิ่งกะตาลาวจะแม่นงามคักพุ้นน่ะ หวาย
อันนี้สองช่อนี่ตั้งโดดเดี่ยวเดียวดาย
เอาไป เอา
ไป แต่เพิ่นก็งามอยู่
งามงาม
มาบัดนี้
เอาไป
เฮ้ย พูดแล้วพ่อแม่พี่น้องนึกว่าแกะสลักเห็ด
เฮ้ย จะแม่นงามค่ะเอื้อย
นึกว่าแกะสลักเห็ด คือเด้อเดี๋ยวนี้แพทย์
เฮ้ย คันแข้วเด้อ แยกสัดส่วนเห็ดกันเด้อเอื้อยเอ้ย เพราะว่าสีหนึ่งก็สิเอาไว้ในสีหนึ่ง สีหนึ่งนี่พี่น้องแพทย์จะจัด เพราะว่าสีขาวเฮาจะเอาไว้เฉพาะสีขาว นี่เฮาสิเอาไว้จังซี่ นี่ สีนี่เฮาก็เอาลงมาพี้ เนี่ย เห็นบ่ สีเนาะ
โอเคค่ะ
เฮ้ย
มาทีนี้มาแกะสลักก่อนนี่ตัว
แกะสลักนำพี่จอยเด้อพี่น้อง อันแกะไปแกะมาบ่ทันใจข่อยเด้อนี่
จังหน่อย จังหน่อยน้องว่ามานี่เจ้ามาถือของ
เจ้ามานี่ข่อยสิแกะให้เจ้าเองว่าติ เขาเปิดโอกาสให้เก็บก่อนน่ะเด้ แต่ว่าก็บ่ทันพอใจเพิ่นพี่น้อง ข่อยบอกว่าซั่น แพทย์บอกเพิ่นว่าข่อยนอนบ่หลับแท้ๆล่ะเอื้อยเอ้ย มื้อนี้คิดในใจ โอ้ ขอหัวหน้าเลิกกับเลิกงาน แต่ว่าบอกเพิ่นไว้แล้วว่า อัน ถ้าลูกถ้าหลานเด้อ กัดแข้วกัดคางเฮ็ดงาน ยามใดมาสิฮอดเวลาเลิกงาน คือดอกเห็ดน่ะลอยมาตรงหน้า ดอกเห็ดนางรมเนี่ยพี่น้อง ลอยมาอยู่ตอนหน้าแพทย์ ลอยหวนหวนหวนมา แพทย์ว่า โอ้ย แพทย์ว่า ยามใดสิฮอดบ่าย 2 งามเนาะเอื้อยเนาะ เฮ้ย จะแม่นหอม มันกลิ่นเห็ดนางฟ้าชัดๆเลย สีขาวนี่สามารถเอิ้นเห็ดนางฟ้าได้เลยเอื้อย
แม่นบ่
แม่น
ก็ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันนั่นล่ะ เห็นว่าก็ได้
พุ่น
งัดแงะนำลาวเด้อพี่น้อง
เอ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นแกะสลัก ว้าย เอาไปน้องพุ่นน่ะ โอ้ย สุดยอด งามดี หาเล่มเก็บ
เล่มเก็บมาเด้อเอื้อยเอ้ย
เธอจะมาเหี่ยหนีจากฉันไม่ได้
ปาด พี่น้องเอ้ย เอาลงกะตาพุ่นน่ะ เบิ่งติล่ะ
เป็นช่อ เป็นช่ออยู่เนาะน้องเนาะ
งามคักเอื้อยเอ้ย เอาเก็บ เก็บ เก็บ ไปเลยงัดเห็ดนำลาวพ่อแม่พี่น้อง มางัด มางัด มาแงะ มางัดทั้งงัด งัดทั้งงัดกัน งัดทั้งงัดนำกันเด้อจ้ะเด้อ
น้องคันแข้ว
ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่น ตัวนั้นก็แม่น
แม่น
มันคือไป
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
โอ้ย
เอ้ย พุ่นน่ะ เป็นแม่นเล่าคักเอ้ย คัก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  เห็ดงามคักเนาะ
เบิ่งการงัดแงะแกะสลักของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่น
ปีที่แล้วนี่แพทย์เที่ยว มีเที่ยวหนึ่งแพทย์มาบ่ทัน บ่แม่นบ่ทันดอกพี่จอย ลางเทื่อฝนตกแบบว่าละบัดที่นี่เราเป็นสีแบบ
มาแกะสลักขอนนำกันพ่อแม่พี่น้องเด้อ แม่นหยัง
ส่องเบิ่งบ่
ส่องเบิ่งหา
แม่นเห็ด
ตาส่องเบิ่งหาเห็ดทอนหาว หวาย เธอ อุ้ย
วาย
คักขนาดนี้นะเธอ
ปีที่แล้วแมงดำๆเต็มขอน เอ้ย เอ้ย มัด มัด เก็บมัดออกให้น้องเนี่ย เห็นบ่นั่น นั่น มัดเด้นั่น ว้าย พ่อพี่น้อง บอกให้เก็บมัดออกจากน้อง เพิ่นว่า เก็บกิน เก็บกิน เอื้อยข่อยก็ได้
เก็บกินมาซะเลยพ่อแม่พี่น้อง
เราสิเก็บมัดกินพี่น้องจ้ะ จัดเต็มนะเอื้อยเอ้ย เอื้อยบ่เห็นมีไตนะ
เห็บสั่งใหญ่
<laughs>
เลือดเข้มพ่อแม่พี่น้อง กินเกียร์ กินเกียร์เยอะไปหน่อย
เรากินเกียร์เยอะ เลือดเรา
เธอ เบิ่ง
นี่จะแม่นเราคัก
เห็ดขอนนี่สิล้นกะต่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ขอนเดียวนะจ๊ะ ขอนเดียว
เอ้ย
ขอนหักนี่แหละเขาเอิ้นว่าขอนหัก
ว้าย
แล้วหนักเห็ด
ขอนหักแล้วหนัก ก็สิงัดแงะเด้อบัดทีนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้ววิธีแล้ว เป็นจังซั่น
โอ้ย ลางเทื่อเราบ่เป็น เราบ่เป็นพุ่มเป็นพวงอะนะ เราเป็นอยู่แต่ว่าเราแนบ
มันแนบ
เราแนบ เราแนบโพดจ้ะ
มา เอามาจังได๋ มามีก็ได้กัน
เอาไว้ เอาไว้ โอ้ย คือก็สิบ่ใหญ่เพิ่นเอาไปไว้ทางใต้ บ่ได้ค้ำนะเพิ่นพี่น้องจ๋า <laughs> เรื่องของเรื่องนั่น อันอยากให้เพิ่นเอากระต่ามาไว้เทิงๆ
เอาไป ไปพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นสิได้ส่งเห็ดมาให้ค้ำนะแม่ เรื่องของเรื่อง จะได้จังว่าสิเอาเห็ดลงไปทางใต้
เขาเฮ็ดแผนเพิ่นเสีย
ได้ลูบได้คลำก็ยังดีเด้อพี่น้องจ๋า บ่ได้ตัดนำเพิ่นนะ เนี่ย อีกโตหนึ่งแล้วเอื้อย
หยังซะมาหลายแต่เธอ
เราขึ้นนี่นำเอื้อยก็มีระวังเด้อ เดี๋ยว
มันตกมานำหนองบ่ เออ เดี๋ยวเฮาจังไปหามัน
เออ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเอาเพิ่นออก
เห็นบ่เพิ่น
มา จ้ะ
งัดแงะแกะขอนแกะสลักพ่อแม่พี่น้องก็จะเป็นฟินคักหลาย หุ่นแล้ว
สุดยอดเนาะ
เสียงเป่าเพิ่นน่ะ เบิ่งก่อนนี่ เบิ่งก่อนนี่ คุณ อู้ เสียงดังพวก
เสียงดังสนั่นลั่นโลกา บัดนี้ อุ้ย เบิ่งช่อนี่เด้อจ้ะเด้อ
เบิ่งเด้อนั่นเด้อ
ปาดพี่นะ
โอ้ จิตอันนี้เพิ่น
สุดยอดอีหลีเลยนะ เดี๋ยวแย่ๆ เขาไว้เนาะ
นิดหน่อยนี่แน่เพิ่นก็อยากเศร้านำได้บ่ <laughs> กะว่าสิย้อนตะเข้ากะตา เพิ่นก็อยากเศร้า
เศร้านำสู่อันพี่น้อง ขอให้ได้ลูบได้คลำก็ยังดี
ขอให้ได้เศร้านำน้องก็ได้
ขอให้ได้เศร้า ไม่ได้จับ ไม่ได้เก็บได้เศร้าก็ยังดี
เนาะ
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เห็ดขอนเดียว ได้เต็มกะต่าทั้งสองคนทั้งพี่น้อง สองคนพี่น้อง มันเลิศจังซี่แหละ
ตะโกะเตะเปะ
เฮ้ย คักเถอะได้เย็นเนาะ
เฮ้ย
จะแม่นเราคัก
มานางงามสุดท้ายของเรา
มา มา เบิ่งนางงามนำเพิ่นสุดท้ายดูพี่น้องจ้า
ว้าย
ว้าย เอ้ย พุ้นน่ะ
โอ้พี่
เอ้ย สุดยอดอีหลี
หอมอีหลี น้องก็จัดให้ น้องว่ายัดเข้าหูดัง
ยัดเข้าหูดัง อันเพิ่นทำท่าสิหอม แพทนี่จัดให้เลยพี่น้อง แพทยัดเข้าให้เลย จัดเต็มให้เลยจ้ะ แพทมักจัดเต็มอยู่แล้วพี่น้องจ้ะ เอาช่อสุดท้ายดู
ช่อสุดท้าย ขอนเพชรขอนพวกเฮา
จ้ะ
พุ้นน่ะ
งามคักเนาะ
เอา ค่ำจนช่อ
ค่ำจนช่อสุดท้ายคือกัน เอามาอวด เอาเห็ดมาอวดพ่อแม่พี่น้องดู เฮาสิ วาดเห็ดขอนนี่
คักขนาดสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย สุดยอดบ่คะ
อื้อ จนว่าหนัก โอ้นต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี
สุดยอด สุดยอด
เอ้ย
ไป
เอาจังได๋คะ ไปค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอาน้องลงจากขอนไม้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เอาเห็ดมาอวดเพิ่น สิได้พาเพิ่นเมียแล้วล่ะ
เอาติ โอเค โอเค
เมาเห็ด บ่ได้เพิ่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย โพดคักหลาย
โพดแล้ว โพดแล้ว
พุ้นน่ะ เห็ด เอ้ย
งามคักงามแน่
ตัวสองงามๆ อันนี้ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปาดที่โธ่
สุดยอดอีหลี
สุดยอดอีหลีนะเอื้อยเนาะ
โพดแล้ว โพดแล้ว
กะต่าเอื้อย กะต่าน้อง ผู้เบิ่งกะต่าเอื้อย ปาด
เอ้ย
งามไม่แพ้กันนะจ๊ะ
งามคัก งามอีหลีอีหลอ งามกระดอกกระเดียพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มีให้มาดามเห็ดมาสลุม and enjoy lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของเอื้อยกับน้องพ่อแม่พี่น้องจ้า ห้ามันห้าสุดมันสุดห้า โพดโพบักโม่บักแตงบักทองแรงบักแข้งโพพ่อแม่พี่น้อง
บักแข้งโพ
บักแข้งโพบักตะขบบักเล็บแมวอีหยังก็มีหมดจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มีหมดมาหมด
ไล่ให้หมดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาล่ะจ้า นี่จ้า เห็ดที่เอื้อยกับน้องเก็บมาได้ แต่ละคนนี่เกือบล้นกะต่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ส่ำนี่ก็ฟินแล้ว
โอ้ย นี่เลิศสุดๆ แกงนี่เลิศขนาดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ไม่อยากจะคิดเลย แซ่บ
โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิลาไปแล้ว สิสวัสดีงามๆเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
มั่ว
เงาะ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  พุ่นน่ะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ว้าย เฮ้ย คันแข้ว
อีหลี
ไปแกง ไปแกง พุ่นน่ะเพิ่น เฮ้ย